Welcome to prephim Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับบูกับบุมกับบ่องค่ะ
ใน recap เพลงแค่กูครับ CN feat กับ PT$K ครับผม
S
S
<laughs>
S พุ่ง
นิสัยไม่ดีอุตส่าห์
บอกว่า S นี่มันพุ่งมาก S พุ่งอย่างนี้
รำคาญ
อะไร
ในคอมเมนต์ของน้องๆ มีคนมาเมนด้วยนะ ฟังแล้วนึกถึงตัวเองตอนที่กำลังต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตเลยครับ เหนื่อยมากแต่ไม่คิดทิ้งเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งไว้สักครั้งเลย แม้จะแอบร้องไห้คนเดียวอยู่หลายครั้ง เพลงนี้เหมือนตอกย้ำว่าหมดแรงก็แค่พักให้หายเหนื่อย แต่ไม่เคยหมดไฟลงจริงๆ ฟังแล้วมีกำลังใจมากค่ะพี่แชมป์ทำเพลงดีๆออกมานะเนี่ยนี่ก็เป็นกำลังใจ
อืม คอมเมนต์นี้ดี
ใช่ เป็นกำลังใจ คือ
ฟังแล้วขนลุกจริงๆนะเราว่าทุกคนนะก็น่าจะเหมือนกันอะ
อ่ะ
ที่แบบว่าต้องผ่านความยากลำบากอะไรในชีวิตนะก็วัดกันอะว่าจะแบบทนได้ไหมหรือว่าจะเลิกไปอืม
ใช่ ได้ไหมก็ แล้วก็เริ่มแรกที่น้องบอกอะว่าเฮ้ยทำไมมีแต่คนถามว่าทำไมกูไม่สู้ต่อทำไมถึงไม่เซ็นสัญญากับค่ายต่อถูกไหมน้องก็บอกว่าเอ้ยแล้วทำไมถึงไม่มีใครมาถามกูบ้างว่ากูเหนื่อยไหมกูแบบคือแบบไหวไหมอย่างเงี้ย
อืม เราว่าเขาก็สู้ต่อนะแต่เขามาสู้ในอีกทางหนึ่งแค่นั้นเองเออ
ใช่ ในอีกทางหนึ่งใช่ใช่มีวันนั้นน้องมาหาพี่วองพี่วองชวนมาแหละก็มานั่งคุยกันคือเหมือนว่าเราไม่ได้เจอกับน้องมาเป็นปีๆเลยเนาะแล้วเราก็เหมือนว่าแบบมานั่งคุยกันปรับสารทุกข์สุขดิบกันอะไรเงี้ยเราก็ได้รู้หลายๆอย่างในชีวิตคือเขาจบกันด้วยดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะแต่ว่าน้องเขาก็อยากจะอ่ะโอเคอยากหาแนวทางของตัวเองน้องก็บอกโอเคงั้นไม่เป็นไรพอออกมาเดี๋ยวเขาก็จะทำแนวทางของตัวเอง
อืม อืมอืม อืม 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 ถ้าเปรียบกับเส้นทาง hiphop เนี่ยการทำเพลง rap เป็นเส้นทางนะค่ายเนี่ยมันก็เหมือนกับยานพาหนะปะที่โอเคมันเป็นรถที่คันใหญ่กว่าวิ่งเร็วกว่าอาจจะแบบมีฟังก์ชันอะไรเยอะกว่าเงี้ยสะดวกสบายกว่าแต่ว่าโอเค CN เขาก็แค่เปลี่ยนคันมาเป็นรถของตัวเอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คือว่าเขานั่งรถตัวเองของเขาเองคนเดียวเขาอาจจะสบายใจกว่ารู้สึกดีกว่าอาจจะถึงช้ากว่าแต่ว่าก็ถึงเหมือนกัน
โอ้
โอ้โหคมล่ะพูดไปเรื่อย
บีทนี่เป็นเพลงไม่ได้เป็นเพลงที่แบบน้องมาเดือดอะแล้วท่อนฮุกคือบูมชอบบูมชอบเสียงน้องคนนี้เหมือนกันมาเป็นแบบเพอๆเพอๆแล้วแล้ว CN อะเสียงไม่ได้โดดจากน้องคนเนี้ยจากน้องพีที
คือปกติ CN เขาจะต้องเดือดแบบ
ใช่
สับไง
ใช่แต่พอมาเนี้ยพอน้องคนนี้มาเพอแล้ว CN มาเป็นจังหวะ rap ที่เสียงไม่ได้โดดจากน้องคนนี้มาก
คือ CN ดูแบบตาม feel ยังไงแบบเออ
ตาม feel อ่ะใช่ไหลตาม feel
แต่ยังคมเหมือนเดิมคำเขายังคมลงแบบคมคมเหมือนเดิม
verse เดียวมี hook แค่เปิดปิดท้าย
ฟังยาวๆเพลินๆนะไป
ใช่อ่ะโอเคดูเนื้อร้องกันเลยสะพายกระเป๋าก้าวเดินตามฝันแม้ว่ามันเลือนลางจะเหนื่อยและท้อก็เพียงอยากขออย่าเดินหลงทางไปไกลหอบฝันนั้นไปสุดท้ายต้องมีวันของเรา
อืม
อันนี้ท่อนฮุก
หนูก็เข้าใจกันง่ายๆนะก็คือต้องสู้ต่อไปทั้งวันมันต้องสำเร็จทั้งวันต้องเป็นวันของเรา
ใช่ค่ะใช่ใช่ รู้แหละว่าบางทีมันอาจจะแบบเลือนลางวะมันยังไงวะจะไปดีไหมไม่ไปดีไหม
อืม รถบางคันอาจจะพาเราไปไม่ถึงไงเออเราก็แค่ต้องเปลี่ยนคันเว้ย
เน่เน่มาอีกแล้ว ปังสุดโอเคต่อไปนะคะ CN ในขณะที่ทุกคนตื่นเป็นเวลาเดียวกับที่กูหลับ
อืม
ก็ก็ทำงานกลางคืนอืม
เราใช้ชีวิตกลางคืนเออเธอพูดแต่ถูกแล้วกูจะแย้งทำไมวะ
ง่าย กูงงยืนอยู่ที่กรุงเทพเพื่อเราวันเดียวคือวันที่กูกลับ
ก็คิดถึงบ้านเนาะจริงๆ
ใช่ที่หนึ่งบ้างเพราะว่าเขามีน้องมีครอบครัวอยู่แล้ว
อืมบางทีเวลาต้องไปทำงานต่างจังหวัดหลายๆวันมันก็แบบคิดถึงบ้านนะ
เอ้ยน้ำตาจะไหลปะเนี่ย
เออ ไม่ใช่เราไม่ได้พูดถึงเราเราพูดถึงคนทั่วๆไป
อ๋อเหรอ อ๋อ
อย่างเราเราไม่สนใจอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเรามันแข็งแกร่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพง
เฮ้ย เป็น โกหกกับคนที่บ้านมาตลอดว่าเงินมันพอใช้นี่เราชอบประโยคนี้พันเดียวกับอีกสองอาทิตย์มึงว่าทั้งหมดมันพอไหม
อืม พอ
ถ้าเป็นแบบมาม่า
อยู่ที่ทำเลที่มึงอยู่ด้วย
ใช้แบบประหยัด
<laughs> พอแบบเขียมจัดอะเขียมจัดอะสองอาทิตย์นี่โหดนะ
ใช่ ค่าน้ำมันน้ำมันก็ขึ้นอีก
เออ ใช้วันละร้อยก็คือไม่พอ
ไม่พอต่อไปนะคะกูท้อแล้วท้ออีกในความฝันกูเองที่มันนั้นอยากจะเป็นร้องไห้อยู่คนเดียวแต่น้ำตากูไม่อาจกระเด็นร้องไห้ในใจ
โอ้ยขนลุกเลยนี้บางทีมันเหนื่อยยากนะมันเจอเรื่องราวอะไรเยอะแยะแบบบางคืนต้องนอนร้องไห้แต่ว่าต่อหน้าคนอื่นต้องทำเป็นแข็งแกร่งไว้
ขอโทษทุกคนด้วยถ้ากูไม่ดังอย่างที่หวังไม่เป็นไรเลยสำหรับพวกพี่คือเราเห็นน้องตั้งแต่วันแรก
วันที่ไม่มีชื่อเสียงเลยอ่ะ
วันที่ไม่ไม่อุ๊ยพูดแล้วจะร้อง
เออ
วันนั้นที่น้องมานั่งอ่ะก็พูดถึงเรื่องนี้โอ้จะร้องเลย
เออ
แล้วก็ต่อไปนะคะกูบอกกับแม่ว่ากูมีเงินทั้งเหมือนมีดปักอยู่ที่หลังคำพูดว่ามีเงินแม่มีปัญหาแต่แบบ
Yes.
มันไม่จริงอ่ะลำบากมากๆแต่ต้องโกหกแม่ว่าสบาย
กูอาจจะกระจอกก็ได้นะเว้ยที่กูแม่งเลือกจะกลับบ้านไม่มันไม่ได้กระจอกอะกลับบ้านมันไม่ได้กระจอก
ก็อย่างที่บอกครับก็แค่เปลี่ยนคัน
เออใช่เออ
แค่เปลี่ยนรถคันใหม่แค่นั้นเอง
ถูกอุดมการณ์คือสิ่งเดียวที่กูไม่คิดกลับข้างเพราะเพลงมันเป็นสิ่งเดียวที่กูพร้อมตายไปกับมันและกูจะ rap แม้กูจะไม่รู้เป็นสถาปนิกหรือจับกัง
จะทำอาชีพไหนอยู่กูก็ rap ได้ไม่ว่าตอนนี้กูกำลังหาเงินจากอย่างอื่นแต่ว่ากูก็ยังคง
อ่ะ อ๋อ
rap อยู่เสมอยังคงทำเพลงอยู่
เหรอแต่สำหรับเราคือไม่รู้ว่าเป็นสถาปนิกหรือจับกังคือหมายถึงไม่รู้ว่ากูจะดังสุดไหมหรือกูจะไม่มีชื่อเสียงเลยไหมประมาณนี้ด้วย
ไม่รู้ก็สถาปนิกเขาทำรับเหมาก่อสร้างเขาเป็นสถาปนิกด้วย
ด้วยด้วยด้วย
คือเขาก็ออกไปทำงานเองด้วยและกูก็จะ rap แม้กูจะไม่รู้ว่าตอนนี้กูเป็นสถาปนิกหรือจับกังกันแน่
อ๋อ ไม่รู้ว่าความคิดเห็นยังไงแบบนี้นะกูเอาทุกอย่างมาเดิมพันขึ้นไปสู้ไกลบ้านจนกูต้องถามตัวเองกูแลกอะไรไปบ้าง
อัน เออ มันคุ้มไหมกับที่กูต้องทนทำบางสิ่งที่อาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยเราต้องแลกกับการที่ต้องอยู่ไกลบ้านด้วย
ระบายกับบุหรี่ที่กูเพิ่งสูบไปเสร็จแล้วใครทำเหี้ยกับกูก็ตามส่วนกูไม่ผูกใจเจ็บตอนวันที่นั่งคุยกันน้องบอกว่าน้องเฉยๆน้องปล่อยน้องไม่ได้สนใจว่าใครจะทำอะไรไม่ดีกับน้อง
โอเค จริงๆอะดีนะเรื่องที่มันไม่ดีก็ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ในหัวทำไมปล่อยไปก็คือจบไง
น้องเป็นคนเดียวที่พูดกับพี่บูมว่าอะไรหรือวะพี่บูมนี่เก่งเนาะเถียงกับคอมเมนต์ทุกคำเลย เฮ้ยนี่กัดพี่ปะเนี่ยแชมป์เลย
เออจริงๆเขาว่าเลยไงเมื่อไหร่จะทำใจได้สักทีเออโอเคแล้วคนเราก็มีวิธีแก้ปัญหาไม่เหมือนกันครับ
ไม่ น้องรักฉัน อ่ะ ถูกกูเอาชื่อ CN ไปเก็บตอนนี้มีกูกับกู
อืม
กูไม่เหลืออะไรแต่กูมีกูกับกูกูสนแค่คนรอบตัวคนที่พร้อมไปสู้กับกูเพราะกูไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายมันจะมีใครที่อยู่กับกูกูทิ้งทุกอย่างไปกับความฝันตอนนี้มันเหลือแค่กูกับกูไม่ดังก็ช่างแม่งกูแค่ต้องกลับมาอยู่กับกูกูเหลือแค่สิ่งเดียวคือคนที่พร้อมไปสู้กับกูเพราะกูไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายมันจะมีใครที่อยู่กับกูแล้วเขาบอกว่าเพราะแบบเพลงกูไม่ใช่กระแสนั้นดันไม่ใช่ข้ออ้างเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อยากไปหาพ่อบ้าง
อืม อืม คือ
อยากกลับบ้านนี่เหรอ
โอเคสุดท้ายอ่ะเพลงที่เขาทำอ่ะมันไม่ใช่กระแสแน่นอนมันก็อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งอาจจะทำให้เขาไม่ได้ดังเปรี้ยงป้างขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่ว่าที่ว่าก็เพลงกูมันเป็นแบบนี้กูเลยไม่สำเร็จมันไม่ใช่ข้ออ้างเออแต่มันก็มีส่วนที่มันทำให้มันยากขึ้นเราว่าแต่
อ่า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  อืม
CN ก็เราว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคือประสบความสำเร็จเนี่ยเทียบกับอะไรมึงมองย้อนกลับไปตอนที่เริ่มจากศูนย์อ่ะโอ้โหตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม ใช่
แต่ว่าถ้ามึงไปเทียบกับแบบระดับประเทศระดับโลกระดับอะไรงานโอเคมันอาจจะยังอีกห่างไกลแต่ว่าเฮ้ยเราก็เดินมาไกลเราสู้กับตัวเองเมื่อวะเราไม่ได้สู้กับคนอื่น
อ่า เหมือนที่เคเอบอกว่าหันไปมองข้างหลังว่ากูเดินมาไกลขนาดไหนอย่างเงี้ย
เออใช้ชีวิตแบบที่ ดีขึ้นกว่าตัวเองในเวอร์ชันเมื่อวานก็พอแล้วป่ะเออทุกวันดีขึ้นกว่าเมื่อวานก็
อ่ะถูก อ่า
ก็คือโอเคแล้ว
เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อยากไปหาพ่อบ้างคือพ่ออยู่บ้านใช่ปะล้วนแล้วทุกคนก็ต่างทำชื่อเสียงเงินทองของกูทั้งหมดเหลือไว้แต่สิ่งที่ต่างจำสิ่งที่มันเกิดในเวลาในอดีตมันคือเวลาต่างวันน่ะนะที่วองบอกเห็นปะวองบอกว่าเวลามันต่างกันเวอร์ชันอีกเวอร์ชันแบบเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่อย่าง
อืม คือคนเราเว้ยทุกคนอ่ะมันแบบว่ามันผ่านประสบการณ์ผ่านชีวิตผ่านเรื่องราวสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆหรือโอกาสที่ได้รับมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะเพราะงั้นจะดังช้าดังเร็วจะดังหรือไม่ดังแต่ว่ามันเทียบกันไม่ได้ต้องเทียบกับตัวเองเพราะว่าทุกอย่างแต่ละคนมันเจอมาไม่เหมือนกัน
ใช่ ก่อนกูเตลิดปล่อยให้มันไหลไปกับบีทถึงกูลำบากตักตังสรุปว่าความดังไม่ใช่ในสิ่งที่กูต้องการบางทีกูไปเล่นร้องไห้ไปมึงอย่ามาจับมาจ้องนานในวันที่ยังไม่โตกูเปิดช่องเก้าดูโกคู
นั่น อืม
ตอนการ์ตูนตอนเด็กๆเลยกูเอาความทุกข์ทั้งหมดไปลงในบ่อโซจูคือคือหมายถึงเมาปะในวันที่กูหมดสัญญาอะไรที่มันเหนื่อยเกินไปมันทำให้กูหมดศรัทธาก็จริงๆบางอย่างอะไรที่มันเหนื่อยเกินไปมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฟล
อืม อะไรที่มันพยายามไปแล้วแบบว่ามันยังไม่เห็นผลลัพธ์เนาะ
อ่า
สุดท้ายมันก็คือจะทำต่อไปจะอันนี้ต่อไปหรือจะเปลี่ยนคันหรือจะเลิกไปเลยได้
อ่าแต่นี่เขาไม่เลิกไงอ่า
เขาไม่เลิกเขาแต่เขาแค่เปลี่ยนวิธีการอ่า
ใช่อยากคิดอะไรคิดไปกูยืนรอให้เกียรติแนวเพลงที่ไม่ใช่ตลาดนี้กูไม่ยอมให้เสียดกูทำของกูมาเองทั้งหมดและกูไม่ยอมให้เปลี่ยนและไอ้เหี้ยเออ
ชอบอันนี้นะแบบว่าเออส่งต่อให้เพลงกูจะไม่ได้ตลาดแต่ว่ากูแม่งเป็นแบบเนี้ยกูไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนกู
อ่าใช่ โอเคจบแล้วนะคะเนื้อร้องประมาณนี้เนื้อเพลงประมาณนี้
ชอบความความคมแล้วก็เข้าใจความรู้สึกน้องเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คุยกับน้องไง
อ่า
แล้วก็เรื่องทุกคำทุกอย่างที่เขาเล่าออกมามันก็คือสิ่งที่เขาคุยกับเราที่ที่เขาเล่าให้เราฟังมันก็คือความรู้สึกของเขาจริงๆเพลงแรปมันก็เสน่ห์มันก็ตรงเนี้ยนะ
อ่า เออใช่ อ่าใช่ไหมเนี่ยคือความรู้สึกที่เขาออกมานะคะ
อืม แล้วชอบแบบการที่ rap ยาวๆอย่างเงี้ย
วอเดียวอะ
คือคนชอบฟังเพลง rap เราว่าเขาน่าจะชอบเรื่องการลงคำการสัมผัสคำที่มันแบบคมๆอะนะแล้วพอยาวๆแบบเนี้ยแล้วมันเพลินนะ
พันพัน ทั้งบีททั้งเสียงร้องเนี่ยมันก็ไม่ได้กระแทกกระทันแต่มันไหลๆไปแล้วมีความสุข
ใช่ใช่
สู้ๆน้องขึ้นมากรุงเทพเมื่อไหร่เหมือนเดิม
มาเจอกันได้ครับมาเจอกันได้
<laughs> เจอกัน มาเจอกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดูบอกชักกันด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
บาย